อืม อ๋อ นี่จะกินอะไรดีนะ
หมึกย่างไหมครับ สดมากสีใสกิ๊กเลยครับ
หมึกย่าง สดสดมากหมึกย่างสด กินอะไรดีเอ่ยเราอยู่ที่สะพานปลาหัวหินนะครับ ก็มานั่งชิลๆได้นะครับ มีอาหารหลากหลายมียำด้วยยำทะเลนะคะโอ้ยอันนี้ปลาหมึกทอดนี่มีส้มตำด้วยนะ ใครที่ ผ่านไปผ่านมาหรือมาเที่ยวหัวหินนะครับแวะได้นะครับที่สะพานปลา สะพานปลา สะพานปลาหัวหินนะครับก็จะมีวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ มียำด้วย เนี่ยจริงๆอยากกินโอ้ปลาเผาอะอยากกินนะ อ๋อ มีผลไม้ด้วย อ่ามีครับอ่าเจอแล้วเจอแล้วของที่อยากกินก็จะเป็นข้าวโพดนะครับ น้ำน้ำลำไยกับอันนี้กินได้ไหมน้ำลำไยแล้วกัน ก็จะเป็น ยำน้ำยำหอยนางรม อ๋ออันนี้จะเป็นเอ่อหอยเสียบนะคะหอยเสียบตรงนี้ก็จะเป็น เบียร์เนาะจบหมดแล้ว